เรามาครั้งก่อนเนี่ยจะมีเหลืองอยู่2ต้นเนาะ มีต้นใหญ่ใช่ไหมต้นใหญ่
ต้นนี้
นี่ต้นนี้ครับเดี๋ยวพาไปดู นี่
ต้นนี้
ต้นนี้เลย จำได้ละ <laughs> ตอนแรกนี้เป็นไงครับ เหลือง
ใช่ครับ
เหลืองทั้งต้นเลยครับตอนนั้นแล้วก็ มาคุยมาดูกันอยู่
ใบก้านทูบ
พอใส่ปุ๋ยแต่อันนี้พอ
ยอดเริ่มมาแล้ว
เนี่ยพอแทงใหม่ปุ๊บใบเดิมสลัดทิ้งหมดเลยนะ
ใช่ครับ
ใบเดิมสลัดทิ้งหมดเลยครับตอนแรกจะเหลืองมากคราวนี้อย่างที่บอกว่า ถ้าเราใส่ตอนนั้นเนื่องจากต้นมันใหญ่มากเราก็เลยบอกว่าปุ๋ยอาจจะต้องเพิ่มนิดนึง แล้วก็ฉีดทางใบช่วยเนาะแล้วก็ใช้หิ้วอย่างที่บอกใช้หิ้วราดโคนด้วยฉีดพ่นทางใบด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยระบบรากไม่เสียนะครับเพราะมันกระแทกมาใหม่หมด แล้วพอดันชุดใหม่ออกมาเนี่ยถ้าปุ๋ยรองเสริมครบเขาจะสลัดใบเดิมทิ้งเร็วครับ แต่ถ้า ใส่แต่พวก2577หรือว่าทั่วไปเนี่ยใบมันจะค้างอยู่นานมาก พอใบค้างมันก็จะไม่ค่อยออก แต่นี้รู้เลยว่าพอใส่ไปปุ๊บมันสลัดละมีต้นนี้เอ้ยต้นริมด้วยไหมฮะ
ต้นนู้น
เนี่ยเดี๋ยวดู
ใบมาแล้วครับ
เนี่ยแต่นี้ยังเห็นร่องรอยนะยังมีชุดเดิมเหลืองอยู่บ้างนิดหน่อย นี่มาแล้วมาแล้ว ตอนนั้นอันเนาะนี่โอ้ออกทุกตาใช้ได้ครับตรงนี้ ยังมีร่องรอยยังมีอมอยู่นะชุดก่อนยังมีอมเหลืองอยู่ เนี่ยแตกเป็นหางกระรอกออกมาเลยใช้ได้ครับตรงนี้ โอเคมารอบนี้ มีต้นนั้นต้นเดียวเนาะที่มีปัญหาหน่อย ทั้งหมดกี่ต้นนะครับ
130
130ก็ครั้งก่อนมี2ต้นครั้งนี้มีต้นเดียว <laughs> ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอใจนะ ไม่มีอะไรเนาะไม่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนาะ โอ้โหหมดสงสัย
เรียนรู้ไปเรื่อยๆมันก็
อย่างนี้บอกดีหน่อยมีอะไรปุ๊บก็คุยกัน
ครับ
อย่างชุดนั้นอ่ะพูดคำๆเนาะมีเหลืองอยู่ชุดนึงเพราะเราใส่กันผิดสูตร
ใช่ <laughs> เข้าใจผิด
<laughs> อันนั้นเป็นความเข้าใจผิดเราบอกให้ฉีดเจเซียโก1เขียวแต่เข้าใจว่าปุ๋ยเขียว <laughs> ก็เลยใส่ผิดไปนิดนึงโอ้รอบนั้นตกใจนะ
ทั้งสวนเลยครับเหลือง
โอ้ตอนนั้นตกใจเลยเอ๊ะเป็นอะไรเนี่ย พอมาคุยอ๋อใส่ผิดสูตรเข้าใจผิดกันไปนิดนึง
บวชพระทั้งสวนเลย
<laughs> บวชพระทั้งสวนเลยใช่ไหม โอ้เนี่ยดูมองไกลๆมันสะท้อนเลยเนี่ยใช้ได้เลยครับ เนี่ยคือฮิวมิกฟูมิกอะมิโนถึงเนี่ยเขาใบเขาจะอย่างนี้เลยเนี่ย ต่างนะครับลองได้วนไปดูสวนคนอื่นบ้างไหม <laughs> ช่วงนี้แบบใบเขาจะแบบแปลกๆอ่ะใบเขาจะออกอมเหลืองๆอย่างเงี้ยเยอะ ถ้าทั่วไปนะครับ
ครับ
ชุดอย่างเงี้ยยิ่งถ้าพื้นที่ต่ำๆแล้วน้ำขังเนี่ย ใบเขาจะอย่างนี้ทั้งนั้นเลยครับ เขาจะไม่สะท้อนแล้วก็ไม่กระแทกอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้เกินคุณมินแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอยืนเทียบหน่อย <laughs> แซงไปแล้ว โอ้โหว่าแล้วไง <laughs> ว่าแล้วไง โอ้สุดมือสุดมือ
ต้นนู้นก็สุดมือครับ
ตอนนั้นยังบอกอยู่ว่า ระดับสายตาต่อไปต้องพ้นแขนนี้พ้นแขนไปแล้ว อายุเท่าไหร่นะครับ ปี
ประมาณปีสอง
ปี2 เดือน
ปี 1ปี2ครับ
ประมาณเต็มที่แล้วปี2เดือนนะครับ แล้วก็ปลูกต้นเล็กด้วยนะ ต้องบอกก่อนนะ <laughs> เนี่ยให้ดูว่าต้นเท่านี้ครับ
ปลูกเท่าต้นเท่านี้ครับ
ตอนนั้น นี่ต้นอย่างนี้เลย
กิ่งข้างแบบนี้เลยครับ
<laughs> กิ่งข้างด้วย เนี่ยตอนนี้หมุนกลายเป็นกิ่งกระโดงไปหมดละนี่ต้นเนี่ยครับประมาณแค่เข่า แล้วก็ ปีหนึ่ง ปี2เดือนอยู่ในเกณฑ์ที่อย่างนี้เลยครับ โอเค อันนี้สิ้นสงสัย <laughs> รอเวลาอย่างเดียวนะ
รอเขาเป็นราก
ครับครับ